สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพูดถึงพูดถึงเรื่องว่าเราจะ เราจะดับความกลัวที่อยู่ในตัวเรา แน่นอนเราทุกคนก็เคยเจอความกลัว ความกลัวทุกอย่างมันสามารถเอาชนะได้อันเราวันนี้เราจะพูดถึงวิธีที่เราจะสามารถกำจัดความกลัวนั้นออกไป ดับมันออกจากชีวิตของเราเพื่อเราจะได้สำเร็จง่ายขึ้น โอเค ข้อแรก คนอื่นคิดยังไง มันไม่ใช่เรื่องของฉัน คนอื่นคิดยังไง ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะอ่านี่มีเขียนให้ด้วย เตินเตินเตินอ่านออกไหม คนอื่นคิดยังไง ไม่ใช่เรื่องของเรา ใช่ไหมคะ ความคิดของเขาก็เป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่ต้องเป็นห่วงอ่าและความคิดเห็นของคนอื่นมันเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะ make everybody happy ถ้าภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเขาจะบอกว่า it's impossible to please all of the people all of the time มันเป็นไปไม่ได้ว่าเราจะทำให้ทุกคนพอใจกับเราตลอดเวลานะคะ ถ้ากำลังทำอะไร และคุณแน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าคนอื่นคิดยังไง โอเค ต่อนะคะ ถึงข้อสอง อดีตให้มันจบไป อนุญาตให้อดีตอยู่ในอดีตนะคะ ถ้าเคยมีประสบการณ์ไม่ดี มันก็ผ่านไปแล้ว มันก็กลับมาทำลายเราไม่ได้แล้ว นอกจากว่าเราอนุญาตให้สิ่งนั้นกลับมาทำลายเรา การให้อภัย อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่แมรี่กับคุณบัณฑิตพูดถึงบ่อยในในช่วงนี้การให้อภัย เป็น เป็นของขวัญที่เราให้กับตัวเราเอง มันเหมือนกับว่า มันมันมันสร้างที่ในในใจของเราให้มีความรักมากขึ้น และความรักและความกลัวอยู่ด้วยกันไม่ได้ ถ้าเราเต็มไปด้วยความรัก เราจะสามารถ กำจัดความกลัว ข้อสามแล้วนะคะ เราต้องมีสภาพจิตของความเหลือเฟือ an abundance mindset อันอันนี้เป็นคำที่ เอ่อ Mary เอง เพิ่งจะเริ่มเข้าใจใน สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ แต่ก่อนไม่ไม่ไม่เคยเข้าใจตรงนี้ เราต้องเข้าใจว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งความเหลือเฟือ เป็นโลกแห่งความมั่นคง ทุกที่ มันมีพอนะคะ มีพอมีมีมากกว่าพอมีเหลือเฟือตลอดเวลานะคะ คือทุกคนทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ ที่เราประสบความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าเราต้องกดอีกคนนึงลงไปเพื่อดึงตัวเราเองขึ้นมาไม่ใช่ เพราะโลกนี้เป็นโลกแห่งความเหลือเฟือ คือทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ และถ้าเราเข้าใจตรงนี้ ถ้าเราเข้าใจว่ามันเราไม่ต้องแย่งคนอื่นถึงจะรวยได้ เราไม่ต้องแย่งคนอื่นถึงจะสำเร็จได้ มันมีพอสำหรับทุกคนนะคะ แล้วถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราไม่ต้องกลัวความจน เราไม่ต้องกลัว ว่ามันจะไม่พอสำหรับตัวเรา มันมีพออยู่แล้ว แน่นอน เพียงแต่ว่าเราต้องเชื่อ เราต้องเชื่อว่ามันมีพอ โอเค ข้อสี่นะคะ หาความรู้เพิ่มเติม ไม่มีอะไรน่ากลัวมากกว่า uh, uh, ignorance หรือการ ignorance แปลแปลยังไง
ความไม่รู้
ความไม่รู้ <laughs> แปลง่ายๆแล้วกัน ความไม่รู้นี่น่ากลัวที่สุด อะไรที่เราไม่รู้ อะไรที่เราไม่มีความรู้ สิ่งนั้นจะดูน่ากลัวที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้อง หาความรู้เพิ่ม เมื่อเราหาความรู้เพิ่มมันเหมือนกับว่าเปิดไฟ เปิดไฟในสมองของเรา พอเรามีความเข้าใจมากขึ้น พอเรามีความความ รู้มากขึ้น เราจะมีความกลัวน้อยลง ข้อสุดท้ายนะ ของวันนี้ถามตัวเอง เวลารู้สึกกลัว หรือว่ามีปัญหา เราไม่ไม่แน่ใจว่าจะจะเอาชนะยังไงนะคะ ถามตัวเอง ว่า แย่สุดแล้วก็จุดจุดจุดคือถามตัวเองว่าถ้าแย่สุดถ้าสิ่งที่แย่สุดเกิดขึ้น มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็โอ้ยังไม่ได้โชว์เลย ก็เลยข้อห้า คิดแย่สุดก็ อะไรจะเกิดขึ้นเราพอเราทำใจได้กับสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน นั่นคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าเราทำใจได้ คือความกลัวของเราจะลดลงเยอะเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะเมื่อเราไม่มีความรู้ เราก็กลัวสิ่งที่เราไม่มีความรู้ แล้วเมื่อเราถามตัวเองว่าสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นคืออะไร มันเหมือนกับว่าเราหาความรู้เพิ่มเติม แล้วพอเรามีความรู้เพิ่มเติม เรามีแสงสว่างเข้ามาในในในจิตของเรา คือมันตัดสินใจอะไรง่ายขึ้น มันทำให้เราสามารถเอาชนะความกลัวของเราได้ง่ายขึ้น เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนมี ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก และความเหลือเฟือนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ถ้าอยากติดตามข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จดีๆนะครับที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณที่จะแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณนะครับ อย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel ที่นี่นะครับ มีตอนนี้มีวิดีโอเกือบ สามร้อย วิดีโอแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชีวิตหลายคนไปมากเลยนะครับ ความมุ่งมั่นของผมอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยได้พัฒนาชีวิตตัวเองเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ